บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางจุไรรัตน์ พิบูลเวช ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมขะทังสเกกเมจรูเปคิริสิขารัตเตจันตริเค วิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวระวนะคหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละธารวิสเมยะขะคันทัพพนาคาทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะ โสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสนิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สิบ บทรัตนสูตรยานิทาภูตานิสมากตานิภุมานิวายานิวาอันตริเคสัพเพวะภูตาสมนาภวันตุอโทปิสกจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโรธมานุสิยาปชัยทิวาจรโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเนราคถะอัปปมัตตายังกินจิวัตตะวิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัติ ตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเศรษโธปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสะทเพนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิขยะรัตถามุทา นิพุทิงพุชะ พุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทะขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุภิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิเออเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติ คัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจปิเตโหนติภุสัปปมัตตานะเตภวังอัตถมะมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหวัสสะทัสนะสัมปทายะตยสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิ ยทัตถิกินจิจตุหปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาภินหานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิชทายะอภัพพตาทิฏฐปทัสสะอุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนะปะคุมเพยถาพุสิตะเคคิมหานามาเสปธรรมัสมิงคิมเหตทุปมัง ธัมมะวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัญยุวราโตวราโร อนุตตโรธัมมะวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนะวังวันัตถิสัมภะ หะวังวิรัตตจิตตายติเกภวิสันภวิสภวสมิง เตขีนะพีชาอวิรุธิฉันทานิพันติทีลายถาธรรมยัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสมาสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมังนามัสสมาสุวัตถิโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะ อันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสมาสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริบทย่อสัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจะ ตุวังภวสพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบสองอทิตยะอทิตตปริยายสุเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหเสนะตตะโคภควาภิกขุอมันเตสีสัพพังภิกเวอทิตังกินจะภิกเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกเวอทิตังรูปาอทิตตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอติตังเกนะอติตังอติตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอติตังชาติยชรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิ โทมานาเสหิอุปายาเสหิอติตันติวัฏามิโสตังอติตังสัทธาอติตาโสตวิญญาณังอติตังโสตสัมผัสโสอติโตยัมปิตังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอติตังเกนะอติตังอติตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอติตัง ชาติยาชรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอติตันติวัฏามิ คานังอติตังคันธาอติตังคานาวิญญาณังอติตังคานาสัมผัสโสอติโตยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอติตังเกนะอติตังอติตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอติตังชาติยาชรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิ อทิตันติวัฏามิ ชีวาอาทิตตาราสาอาทิตตาชีวาวิญญาณังอาทิตังชีวาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังชีวาสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินาอาทิชัตอาทิตังชาติยชารามาราเนนะโสกิปริเทวหิทุเคหิโทมนัสสหิอุปายาสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตโผฏฐัพพะอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินา อาทิตังชาติยชารามาราเนนะโสกิปริเทวหิทุเคหิโทมนัสสหิอุปายาสีอาทิตันติวัฏามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตัง อาทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินาอาทิตังชาติยชารามาราเนนะโสเกหิปริเทวหิทุเคหิ โทมนัสสหิอุปายาสีอาทิตันติวัฏามิเอวังปสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกจุจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติสัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติคานาสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานาวิญญาเนปินิพินทติคานาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานาสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชิวายาปินิพินทติลาเสสุปินิพินทติชิวาวิญญาเนปินิพินทติชีวาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชีวาสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติกายสมิงปินิพินทติภพตเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติมานัสมิงปินิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจริยังกตังกรณียังนาปารังอิทัตตายาติปชานาติติอิธมะโวจะปะคะวะอัตตมานาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปานาเวยากรณาสมิงวิญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุจจิงสุติสิบสามอนัตตลกนสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควะภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคาทายเยตตะโกภควะปัญจวัคคีเยภิกขุอมันมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจยิทังภิกขเวอัตตาอภาวอิสานายิทังรูปังอภาทายสังวัตยาลเพทัจจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยสมัจจโกภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายสังวัตตินาจารปฏิรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติ เวทนา anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissaṃsu, nayidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā aniccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, na eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ vipani วิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตติโนหิตังพันเตตัสสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปนะจัตวาปีตวะโอลาลิกาวสุขุมาวะอินาวาปณิตาวายันตุเรสันติเกวา สัพพังรูปังในตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาพุทธังสัมมาปัญญายตถาปังยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปนะจัตวาปีตวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาอินาวาปณิตาวายาทุเลสติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาพุทธังสัมมาปัญญายตถาปัง ยากาจิสัญญาติตานาคตปัจจุปนาจัตวาปิตวะโอลาลิกังวาสุขุมังวะหินาวาปณิตาวายาทุเรสติเกวาสัพพะสัญญาเนตังมามาเนโสหมัสมินะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญายทัตตปังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปนาจัตวาปิตวะโอลาลิกังวาสุขุมังวะหินาวาปณิตาวายาทุเรสติเกวาสัพเพสังขาราเนตัง มามาเนโสหมัสมินะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสมปัญญายทัตตปัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปนาจัตวาปิตวะโอลาลิกังวาสุขุมังวะหินาวาปณิตาวายันทุเรสติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสหมัสมินะเมโส อัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตตปังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวกโกรูปิสมิงปินิพินตติเวทนายปินิพินตติสัญญายปินิพินตติสังขาเรสุปิ นิพินตติวิญญาณสมิงปินิพินตตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวิวุสิตังพมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทธตายาติปชานาติติอิธรรมโวจะภควะอัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปานาเวยากรณัสมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียานางภิกขุนางอนุปาทายาอาสา เวหิจิตตานิวิมุจจิงสุติ